ช่วงดอกผลของความยั่งยืนค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องการเกษตรคับที่ก็ปลูกได้ค่ะ นี่เป็นความเห็นของทางป้าป้อมนะคะ ที่เป็นเกษตรกร ต้องบอกว่าในการปลูกพืชในเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากโดยเฉพาะในฤดูร้อนแบบนี้ แต่ป้าป้อมยืนยันว่าที่จะแคบแค่ไหนอยู่ในเมืองคุณก็มีผักฝีมือคุณเองที่กินได้ แต่หน้าร้อนนี้จะปลูกอะไรไปฟังป้าป้อมกันค่ะ
ปลูกในสิ่งที่คิดว่าเราจำเป็นต้องใช้นะคะ แต่ถ้าเผื่อเอ่อยังไม่ได้มีเป้าหมายนั้นแต่อยากจะลองปลูกก็อยากจะขอแนะนำให้ปลูกสิ่งที่มัน ง่ายๆโตง่ายๆตายยากนะคะเป็นพืชที่ปักชำนะคะอย่างเช่นถ้าเห็นที่หน้าบ้านป้าป้อมก็จะมีพวก ผักที่ไม่ต้องการแสงแดดมากคือในเมืองเนี่ยบางครั้งก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยแสงแดดอาจจะบังแล้วก็อาจจะมีไม่ได้ทั่วทั่วบ้านนะคะ พืชที่แนะนำให้ปลูกเนี่ยอาจจะเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดไม่ต้องมากนักนะคะแล้วก็ปักชำง่ายถ้ามองจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นเหมือน เหมือนไม้ไม้ประดับสวนซะมากกว่าแต่จริงๆแล้วพืชพวกนี้กินได้เอามาผัดได้เอามาต้มจืดได้นะคะอย่างยกตัวอย่างที่หน้าบ้านป้าป้อมปลูกเนี่ยก็จะมีพวกอ่อมแซบ ดอกจะสวยนะคะเขาจะออกดอกในช่วงหน้าแล้งนะคะ อ่อมแซบเนี่ยเอามาต้มจืดก็อร่อย ผักเป็ดน้ำผักเป็ดน้ำพันธุ์ที่เป็นใบใหญ่หน่อยเนี่ยก็จะ ใบจะนุ่มกว่านะคะกินสดได้ก็มีพวกพริกขี้หนูนี่อันนี้อยู่ได้กะเพราโหระพาเนี่ยอยู่ได้นะคะพวกนี้อย่างกะเพราโหระพาบางครั้ง ไปซื้อที่ตลาดมาแล้วเนี่ยก้านเขาก็สามารถที่จะมาปักชำได้เลย โดยที่ไม่ต้องเพาะเมล็ดนะคะสำหรับมือใหม่การเพาะเมล็ดก็อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ที่สำคัญคือจะต้องปรุงดินให้ดีให้มีธาตุอาหารในดินพอเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะผักบุ้งจีนเนี่ยปลูกได้เลยนะคะหน้าร้อนเขาชอบนะคะชอบแดดชอบน้ำคือหน้าร้อนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากนะคะแต่ว่า จะต้องให้การดูแลเขาได้ บ่อยหน่อยรดน้ำบ่อยหน่อยอย่างพื้นที่ที่บ้านจะจำเป็นต้องรดน้ำมากเพราะว่าปลูกพืชในกระถางทั้งนั้นเลยที่บ้านไม่มีพื้นดิน วันหนึ่งก็รดน้ำสัก สองถึงสาม รอบถ้าดูอากาศร้อนมากก็ต้องรดน้ำบ่อย ผักจีนผักคะน้าอะไรนี่ปลูกได้หมดนะคะช่วงนี้ถ้าหน้าร้อนเนี่ย เพียงแต่ว่าให้น้ำเขามากหน่อยดีซะอีกเพราะว่าผักพวกนี้ชอบแสงแดดค่ะ ลดรายจ่ายเนี่ยลดรายจ่ายเรื่องหนึ่งคือเราไม่ต้องขับรถออกไป หาซื้อสิ่งเล็กๆน้อยๆข้างนอกจะผัดกะเพราสักจานหนึ่งอ้าวตายแล้วอยากกินพริกขี้หนูก็ไม่มีกะเพราก็ไม่มีต้องขับรถออกไปซื้อซึ่งมันมันมันสิ้นเปลืองนะคะแต่ถ้าเรามีสิ่งพวกนี้เราก็สามารถที่จะ หยิบใช้ได้เลยนะคะ จะประหยัดมันก็ประหยัดด้วยไม่สิ้นเปลืองพลังงานด้วยนะคะ คือให้เรามีความรู้สึกคิดก่อนว่าเราเราพอละเราพอใจอ่ะเราสิ่งที่เราทำเนี่ยเราพอใจ พอเรารู้สึกเราพอใจแล้วมันก็มีความสุข อาจจะอาจจะคำว่าพอเพียงอาจจะแต่ละคนมันก็พอเพียงไม่เท่ากันนะคะแต่สำหรับป้าป้อมเนี่ยป้าป้อมคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยทำเยอะด้วย ป้าก็คิดว่ามันมันพอใจละนะคะมันพอใจสำหรับตัวเองแล้วอะค่ะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกันนะคะจากที่ตัวเองเริ่มปลูกผักใหม่ๆแล้วก็พอสักปีสองปีก็เริ่ม แบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนที่อยากปลูกผักได้มาเรียนรู้นะคะหรือไม่ก็อาจจะไปเป็นวิทยากรให้ข้างนอก แล้วก็พอพอสอนปลูกผักแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะให้เราได้รู้สึกว่า สอนอะไรให้มากกว่าเดิมอ่ะพึ่งพาตนเองอ่ะทำซีอิ๊วใบหม่อนไว้กินเองอ่ะแล้วก็สอนได้นะคะ สอนแปรรูปอาหารอ่ะเราก็สอนได้ ทุกวันนี้สิ่งที่สอนอยู่แต่ว่าอาจจะหยุดไปในช่วงของโควิดคือสอนปลูกผักที่บ้านเนี่ยแล้วก็สอนทำเต้าหู้นะคะเต้าหู้แข็งเต้าหู้อ่อนเต้าหวยอะไรประมาณนี้แล้วเราก็อาจจะแปรรูปบอกเราก็จะสอนนอกเหนือจากที่เราสอนทำเต้าหู้เราก็จะบอกว่าอ่ะสิ่งที่เราสอนเนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรอะไรเงี้ยเราก็เราก็ ขยายขยายต่อออกไปได้ ก็รู้สึกว่า เออ ดีใจแล้วก็ยินดีที่ยังยังอยากจะแบ่งปันต่อไปค่ะ
ความสุขของป้าป้อมทำให้เห็นแล้วนะคะว่าชีวิตที่พอเพียงความสุขแบบเรียบง่ายนั้นเราสามารถที่จะสัมผัสได้ยิ่งหากว่าเราสามารถทำการเกษตรในเมืองได้พื้นที่ไม่ได้เยอะนะคะแต่มีผลผลิตมีแหล่งอาหารปลอดภัยให้ได้กินอยู่สม่ำเสมอเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ทำให้ตัวเราเนี่ยลดรายจ่ายได้แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ